สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการอนิเมะจีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดทางนิวตงหัวก็ได้มีการอัปโหลดตัวอย่างของอนิเมะเรื่องราชาแห่งทั่วสารทิศ หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Absolute Resonant ออกมาให้รับชมกันแล้ว และก็คาดว่าน่าจะสามารถออกอากาศได้ภายในปลายปี 2024 หรือไม่ก็ต้นปี 2025 โดยในซีซั่นแรกก็จะมีจำนวนตอน 36 ตอนสำหรับเรื่องย่อของราชาแห่งทั่วสารทิศก็จะกล่าวถึงหลี่ลั่วพระเอกที่เป็นนายน้อยแห่งโจรลั่วหลันหนึ่งใน5ตระกูลใหญ่ของเมืองต้าเซี่ยที่ดูเหมือนว่าจะเพียบพร้อมทั้งชาติตระกูลแล้วก็หน้าตาที่หล่อเหลาแต่ว่าก็กลับโชคร้ายที่ตัวเขาเนี่ยไม่มีอัตลักษณ์ประจำตัวในหมู่ผู้ฝึกฝนเนี่ยเขาก็เป็นเพียงชายที่ว่างเปล่าไม่มีโอกาสที่จะฝึกฝนบรรลุจุดสูงสุดได้ เปิดเรื่องมาที่อาณาจักรต้าเซี่ยเมืองเทียนชูโรงเรียนหนานเฟิงหลี่ลั่วก็กำลังประลองกับเจ้ากัวหลี่ลั่วนั้นกำลังได้เปรียบแต่ว่าเมื่อเจ้ากัวเนี่ยเปิดใช้อัตลักษณ์หลี่ลั่วก็ไม่สามารถที่จะต้านทานแล้วก็พ่ายแพ้ไปนะครับซึ่งสถานะตอนนี้ของตระกูลเนี่ยหลี่ลั่วก็ไม่สู้ดีนักเนื่องจากพ่อแม่ของเขาเนี่ยก็หายสาบสูญไปในสงครามเมื่อ3ปีก่อนหากเขากลายเป็นบุคคลที่ไร้ประโยชน์ตระกูลก็คงตัดเขาออกไปอย่างแน่นอนที่โรงเรียนแห่งนี้ยังมีสิ่งที่เรียกว่ากำแพงเกียรติยศอยู่ด้วยหรือก็พูดง่ายๆก็คือกระดานจัดอันดับของผู้แข็งแกร่งนั่นเองและทุกที่เนี่ยทุกคนต่างให้ความสนใจคือผู้ที่อยู่ในอันดับที่9แม้ว่าจะเข้าเรียนได้เพียง2ปีแต่ก็กลับเป็นคนแรกในรอบ100ปีที่ติดท็อป10ของโรงเรียนไข่มุกที่งดงามและเจิดจรัสสาวงามที่ถูกขนานนามว่า เจียงฉิงเอ๋อและทุกครั้งที่ผู้คนมองมาที่หลี่ลั่วเนี่ยต่างก็ซุบซิบกันอย่างขบขันใช่แล้วครับเจียงฉิงเอ๋อก็คือคู่หมั้นของหลี่ลั่วพระเอกก็ได้ไปพบนางเอกเพื่อขอถอนหมั้นแต่นางเอกเนี่ยกลับไม่ยินยอมให้ถอนหมั้นนะโดยเสนอว่าหากต้องการถอนหมั้นก็ให้เอาชนะนางให้ได้ก่อนแต่ในความเป็นจริงแล้วหลี่ลั่วนั้นไม่ต้องการที่จะให้สัญญาที่พ่อแม่ทำไว้เนี่ยเป็นการผูกมัดเจียงฉิงเอ๋อหากนางจะตกแต่งกับเขาเนี่ยก็ต้องเกิดจากนางยอมรับในตัวเขาเองหลี่ลั่วได้เดินทางไปที่คฤหาสน์เก่าของตระกูลแล้วก็ได้พบกับพ่อบ้านเขาได้ขอให้พ่อบ้านเนี่ยเปิดสมบัติลับที่พ่อแม่เนี่ยฝากไว้ให้แต่พ่อบ้านก็คัดค้านว่าหลี่ลั่วยังไม่พร้อมและหากจะเปิดสมบัติเนี่ยควรให้รอถึงอายุ17ก่อนแต่หลี่ลั่วเนี่ยไม่อาจอดทนต่อความอัปยศอดสูได้อีกต่อไปและแม้ว่าจะต้องเสี่ยงชีวิตก็ยอมซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้ก็เป็นเรื่องที่พ่อแม่ของเขาคาดการไว้ก่อนแล้วและสิ่งที่อยู่ภายในกล่องนั้นก็คือคัมภีร์เสี่ยวอูเซียงและอัตลักษณ์ธาตุน้ำนี่คือแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ที่พ่อแม่ของเขาทิ้งไว้ให้จากนี้ชีวิตของหลี่ลั่วเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว โอเคครับผมก็มารีวิวอนิเมะราชาแห่งทั่วสารทิศกันประมาณนี้ก่อนท่านใดที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบอยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้เนี่ยออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ด้วยการกดไลค์กด Subscribe หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามช่องหมีกาเมะกันนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ